คนที่บอกว่ายน้ำเป็นบางนี้ เดี๋ยวก่อน นั่งไปคนละเบาะเลยครับสวัสดีจ้าเธอนั่งคนละเบาะเลยครับ เหยียบตรงกลางเลยครับ
หัวเรือจะเสียวมาก
นั่งตรงนี้
นี่ถ้านั่งเรือไม่เป็น
ไปลงไป
คนละช่องเลยครับสองคน
หัวเรือมันจะเสียวมากเลยนะขอบอก
ลงไปก่อน
นี่เหรอพี่ว่า อ้าวเหรอ
มา
เก๋นอนเลย
ไปช้าๆ
คนละคนละช่องคนละช่องเลยใช่ไหม หัวยังว่าหัว
ได้ว่าลงไปเลย
หมุนมาไหน
คู่กันเลย
คนละช่องคนละช่อง
หัวเรือมันจะเสียวมากเลยนะขอบอก
เฮ้ยจริงป่ะหัวเสียวว่า
กล้อง
ถ้านั่งหลังอะมันจะมันจะไม่ค่อยสะเทือนเท่าไหร่แต่หัวเรือ
นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของคลองดำเนินสะดวกนะครับ ตามกล้องที่ฉายเห็นนั้นเป็นทางด้านทิศตะวันตกนะครับ มุ่งหน้าไปทางด้านของ อำเภอดำเนินสะดวกแล้วก็ออกไปทางแม่น้ำแม่กลองไปทางทิศตะวันตกนะครับ ตรงจุดที่เรากำลังออยู่ตรงนี้นะครับก็เป็น บริเวณคลองดำเนินสะดวกบริเวณอำเภอบ้านแพ้ว ซึ่งเราเรียกว่าหลักสามนะครับ หลักสามเราจะมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกก่อนไปทางหลักสองไปทางอำเภอกระทุ่มแบน ไปทาง ประตูน้ำบางยางพอถึงหลักสองแล้วเราจะกลับนะครับกลับแล้วมาที่นี่เหมือนเดิมแล้วมุ่งไปทางด้านทิศตะวันตกไปทางหลักสี่นะครับ อ่ะหลักสี่นะครับ ขณะนี้ที่ว่าหลักๆนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับเชิญครับ ในส่วนนี้ก็เป็นคลองนะครับอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นอู่เรืออู่เรือเก่านะครับ มี ถนนมาเชื่อมต่อนะครับ เราจะพยายามถ่ายภาพของ บ้านหลังเก่าๆนะครับรูปรูปรูปทรงเก่าๆเดี๋ยวเราจะเห็นนะครับ ตลอดแนวลำคลองนี้ยาวประมาณเป็นกิโลเมตรนะครับที่สามารถจะเดินเชื่อมติดต่อกันได้ตลอดแนวทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของคลองนะครับ สำหรับสะพานสูงๆด้านหน้านี้นะครับ ก็เป็นทางที่สำหรับให้คนเดินข้ามในขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสให้เรือสามารถที่จะ ลอดนะครับลอดสะพานเข้าไปในคลองได้แต่ปรากฏว่าคลองนี้ก็มีผักตบชวาเป็นจำนวนมากนะครับ ก็เป็นดินแดนที่มีความสุขนะครับ ทั้งคนทั้งหมามีความสุขหมดเลยนะครับ นะหมาก็มีความสง่างาม มีความสุข และการขับเรือนั้นนะครับมันต่างกับรถนะครับ ถ้าขับรถนั้นก็ชิดซ้าย ถ้าขับเรือนั้นชิดขวาตามพระราชบัญญัติป้องกันเรือโดนกันนะครับ ครับคลองนี้ก็เป็นคลองที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เป็นคลองที่ทหารญี่ปุ่นลำเลียงยุทโธปกรณ์จากทางด้านกรุงเทพมหานครผ่านคลองภาษีเจริญ ผ่านคลองดำเนินสะดวกครับ แล้วก็ไปยังจังหวัดราชบุรีแล้วก็ไปกาญจนบุรีเพื่อจะบุกไปยังประเทศพม่า แล้วครับ ฝ่ายสัมพันธมิตรคือประเทศอเมริกาก็มาทิ้งระเบิดประตูน้ำ ทิ้งระเบิดประตูน้ำ บางยางกับประตูน้ำบางนกแขวกยังมีซากของระเบิดหลงเหลืออยู่ที่ประตูน้ำบางนกแขวกนะครับเพื่อทำลายประตูน้ำ เมื่อประตูน้ำถูกทำลายไปแล้วน้ำในคลองนี้ก็จะแห้งเรือก็จะสัญจรไปมาไม่ได้ทหารญี่ปุ่นก็ไม่สามารถจะใช้ประโยชน์จากคลองในการ ลำเลียงยุทโธปกรณ์ไปทางประเทศพม่าได้นะครับ บริเวณแถวนี้ก็เป็นยุทธศาสตร์สำคัญในเรื่องของสงครามระเบิดก็มาทิ้งอยู่บริเวณปากปากคลองทั้งสองด้านนี้อยู่เสมอๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลอกนะครับสำหรับข้ามฝั่ง นะครับ ทำงานด้วยไฟฟ้า
ไฟฟ้า
แล้วก็เป็นสถานีน้ำมันบริเวณคลอง ที่เห็นอยู่นี่ลอยๆนี่คือทุ่นทำด้วยซีเมนต์นะครับและนี่ก็ทีคืออู่เรือสำหรับเก็บเก็บเรือ นะครับ และนี่คือคลองซอย
ครับคลองตะปังครับ
คลองตะปรัง
ชาวบ้านเรียกคลองตะปัง
แล้วนี่ก็เป็นบ้าน ที่เป็นร้านค้าเป็นชุมชนชาวจีนเก่านะครับ เราเคยพาแขก จีนมาเนี่ยครับประเทศจีนมาเขาตกใจครับเพราะบ้านบ้านเขาเนี่ยหมดไปแล้วเพราะถูกทำลายด้วยอ่าสมัยเมาเจอตุงนะครับประเพณีก็หมดไปแต่ของเรายังค้างอยู่เยอะนะครับ
ทางวัดกัน ทางคนไป มอนคนรามันนะ แต่วัดนี้ก็วัดมอญ
เจดีย์ไหมครับ
แต่ทางชาวบ้าน
เจดีย์เนี่ยเป็นเจดีย์ ทรงรามัน นะครับ เจดีย์เนี่ยเพราะสถานีเป็นคนมอญนะครับ ขณะนี้มอญก็เป็นชนชาติที่มีแต่ชนชาติแต่ไม่มีประเทศ
ภาษาชาวบ้านเนี่ยเขาจะเรียกวัดมอญแต่ภาษาอังกฤษเราเขียนวัดลาด
วัดราชกายารามนะครับ และมีภาษามอญอยู่ข้างใต้ใช่ไหมฮะ
ท่าประธานเป็นชาวมอญนะ ทีแรกเลยสีดำ ตอนหลังเขามาทาสีทอง แล้วมีเหล่าคนศักดิ์สิทธิ์นะ มีการบนบานกันก็ใช้ฝิ่นไปแปะที่ปาก ครับผม ถ้าจะมีผีอะไรก็ต้องมีตำรวจมามีอะไรมาคอยนั่ง มาเก็บเอาไว้
นี่ก็เป็นอู่เรือนะครับ
หน้าแล้งก็จะมีแต่ท่อน้ำ
เดี๋ยวนี้ก็เหลือแต่อู่ไม่มีเรือ
ครับ
เพราะการคมนาคมทางน้ำ ลดความสำคัญลงไปนะครับ
น้ำดื่มก็ใครจะรอน้ำฝนหรือว่าน้ำตลอดที่ที่เจริญครับ ตอนนี้ก็เหลืออู่เดียวเนี่ย
ดูต่อเรือ
คนน้อยลงไปเนี่ยต่อไปภาคใต้นะครับใหญ่ ไม้
โรงไม้กระดาน หลักสอง ราชบำรุงนะครับ
ก็ชื่อดีนะหลวงพ่อเหลือ
ก็เป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างที่จะ
ครับ
ทรุดโทรมแล้วนะครับ
เอามาได้เลย
เพราะว่าการศึกษาก็คงไปอยู่ด้านนอกหมด ไปลงไปเรียนที่โรงเรียนที่มีชื่อเสียงนะครับ ครับนี่คือ หลักคลองนะครับหลักสองนะครับ ข้างบนจะเขียนว่าเลขเลขเลขไทยตรงกลางเลขโรมันนะครับและด้านล่างนั้นที่กระถางธูปบังอยู่นั้นเป็นภาษาจีนนะครับเป็นหลักสอง และตรงข้ามกับหลักนะครับตรงข้ามเลยนะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นวัดหลักสองเป็นวัดหลักสองไปที่ป้ายนิดนึงนะครับจะได้เห็นแต่ละแต่ละหลักนั้นก็จะเป็นเป็นตำบลแล้วก็ ชาวคลองดำเนินนั้นถ้าถามว่าบ้านอยู่ไหนเขาจะบอกว่า บ้านอยู่หลักสองบ้านอยู่หลักสาม บ้านอยู่หลักสี่ ตอนนี้หลักหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือประตูน้ำบางยาง เราได้ นำทัวร์รุ่นที่แล้วนะครับไปเยี่ยมชมมาแล้ว แล้วเดี๋ยวสักครู่เราจะไปวัดหลักสี่นะครับ นี่ครับ เรือขาย เต้าหู้ทอดนะครับและอีกหลังก็เรือขายไอศกรีมนะครับ หลักสามครับ จะอยู่ข้างธนาคารกรุงเทพ หลักสามใช่ไหมครับที่เหลืองๆนะครับ เหลืองๆครับ จะมีเลขไทยนะครับอยู่บนเลขสามแล้วก็เลขโรมัน แล้วก็เลข ระวังขึ้นเด็กตกน้ำ ไปเลย
ไปครับ
คลองที่ระบายน้ำไปลงทะเล
เข้าไปหนึ่งกิโลเมตรเจอวัดนกกระบัด
นะครับ
คลองระบายน้ำออกทะเล
ออกทะเลไปเพราะฉะนั้นน้ำแถวนี้จะไม่ท่วม น้ำที่มาจากคลองนี้จะมาทางด้านทิศตะวันตกนะครับมาจากแม่น้ำแม่กลอง ไหลผ่านไปทางแม่น้ำท่าจีน เหตุที่มาจากน้ำแม่กลองเพราะว่าแม่น้ำแม่กลองนั้นรับน้ำมาจากเขื่อนศรีนครินทร์
ทิศใต้ตลอดครับผม เสาหลักกิโลเสาหลัก
อันนี้ก็หลักสี่ไงหลวงพ่อหลักสี่เมื่อกี้เนี่ย
นู่นนู่นอยู่ข้างในเหลืองๆอ่ะ อ่า แล้วใกล้ศาลพระภูมิอะครับ
แล้วเน็ตมันเน็ตมันเล่นน่าจะแล้วลองเปิดลองเปิดเน็ตดูก็ได้เพราะว่าเอาฝึกนั้นเคยเอาลงไปใช่ป่ะ
อ๋อเจอแล้วนี่เนี่ย
ก็น่าจะ
อ่ะยังไม่
ครับนี่ก็คือหลักสี่นะครับ เรียงมาครับจากทางด้านตะวันตกและอยู่ทางทิศใต้ของของของคลองนะครับคลองจะมุ่งหน้าจากตะวันตกตะวันออกไปทางตะวันตกนะครับ เมื่อเราหันหน้าจากตะวันออกไปตะวันตกทางด้านซ้ายมือเราก็จะเป็น ทางด้านทิศใต้ซึ่งไปทางทะเลนะครับ นี่ก็เป็นหลักที่สี่นะครับ
เรา เรา อ่า ได้ได้ บ้าน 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 วันหายห้าครับ